ีคับ้บนหานเฮาเหล่าล้อครับบ้นหานเฮาเหล่าล่ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สีเลนะสุขติยันติสาธุสีเลนะภูคะสัมปทาสาธุสีเลนะเนปุถิติญาติตาสม 啊，胜利！胜利！ mm -hmm.